ทุกคนต้องมากิน ดั้งเดิม โอ้เบิ่งเจ้เสือคอเสือแขนเส้นบ่เริ่ม นี่ มื้อนี้มาฮอดห้างแล้วเด้อนี่เจ้าของห้างเพิ่นเป็น เอฟ ซี เนาะนี่นี่อืม แต่ว่าเพิ่นวุ่นวายจังหน่อยโตโต้บ่อยากกวนเนาะ พริกไทยหมักเผ็ดซีอิ๊วลงไปอืม โคนบัดนี้ข้าวซอยเป็นอาหารเมืองเหนือ
มันจะไม่ปลุกมันบ่ได้ยิน
มีน้ำหน้ามีเนี่ย
มันตั้งใจเฮ็ดบุญคือกัน
แบบนี้เนาะอืม
แหละมันแบบมันแบบมันก็ตั้งใจเฮ็ดบุญเด้นี่มันท้ายมือ
นี่ข้าวเปียก โตโต้จัดสามเลย
มือหนึ่งได้มือยังอยู่เด้
ของเมืองเหนือต้นตำรับคือข้าวซอยแล้วก็เส้นข้าวซอยเนาะเฮ็ดเอง
ว่า
ห้างประสานิยม
เออไปเบิ่งล่ะ ไป เมื่อไหร่ไรหนึ่งอ่ะ
สบายดีสบายดีช่องโตโต้เวียงจันทร์เนาะ อี พี ต่อจากอ่า อี พี ต่อจาก ใส่บาตร โตโต้ก็มาเลาะกินข้าว บอนที่ว่าคนนิยมมาเลาะมากิน มากินเลยล่ะแบบทุกคนออกจากการใส่บาตร ทุกคนออกจากการใส่บาตรมาเนาะประสิงจะมา ได้กินข้าวเส้นนี้เลยหรือตลาดเส้นนี้เส้นนี้เลยหรือตลาดเนาะเขาเอิ้นว่านักท่องเที่ยวเดี๋ยวโตโต้แพนกล้องให้เบิ่งเนาะ พุ่นห้านดังๆแบบ เต็มเลย
นี่นี่แต่เศร้ามั้ง
โอ้โห อันนี้เขาขายปะสิง ข้าวเปียกข้าวข้าวเปียกเส้นกาแฟอันนี้เป็นห้านดังเลยห้านดังเลยนี่ ห้านเขาเอิ้นให้
ประสานนิยม
ภาษานิยมประธานนิยมทุกคนมามาถ่ายคลิปอยู่นี่มากินข้าวอยู่นี่
กินอันนี้เอาบอกเอาเมี่ยง
มีหลายอย่างนะมีหลายอย่างนี่ข้าวเปียกข้าวเปียกเส้น
อันเดียวกัน
นั่งใส่ก็ได้เนาะเบิ่งเบิ่งทางนี้
ห้ามนั่งกลางทาง
เบิ่งทางนี้ ทางนี้ก็เต็มเหมือนกันมีข้าวจีมีอย่างเนาะ เยอะแยะมากมาย แคมน้ำของเลย เขาที่นั่งใส่เขาที่นั่งใส่
แล้วอยู่รุมัน
ไปเขาลงไปลุมเดี๋ยวเดี๋ยวเขาสร้างอยู่นี่แล้วลงไปลุม ไปสร้างก่อนบ่
ถามแล้วว่าสั่งอย่างเงี้ยละ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปท่านี่จังไหนละเขาจึงลงไปลุมเนาะ
ไปแม่คนคน
เบิ่งเบิ่งเบิ่งบอลเพิ่นกินเนาะ ส่วนหลายก็กินข้าวเปียกเปียกข้าวเปียก สบายดี ข้าวเปียกเส้นข้าวเปียกข้าวโอ้วุ่นวายมา ป่านี่ก็ หลายเลย ทางนี้ก็มี ห้างเดียวกันบ่บ่ตักบ่เนี่ย อืมเบิ่งเส้นกับเปียกเพิ่นเส้นน้อยเส้นใหญ่ วุ่นวายขนาดเนาะ โตโต้ก็บ่อยากกวนเพิ่นเนาะ นี่ห้างดั้งเดิมเปิดมาระดับหลายหลายสาวสามสิบปีนะ อืม วุ่นวายขนาด ข้าวเปียกเข้าอันนี้เป็นน่าจะเป็นนักท่องเที่ยวมาจากต่างประเทศเนาะประเทศไทย มา เขานั่งอยู่ลุมมันมันมีวันนั่งกันบ่ เอาลงไปนั่งอยู่ลุมแล้วสั่งอยู่ลุมซะ ว่าคนหลายแหงเด้อสบายดีโอ้เบิ่งเจ้เสือคอเสือแขนเส้นบ่เริ่ม ไปสิ เจ๊ใส่คอใส่แขน
มันเอาไว้ลากรถ
เพิ่นเอาไว้ล่างรถพ่วง อืมอ่ะขอไทยเด้อขอไทยเด้อโอ้ยแซ่บบ่แซ่บเบิ่งเอาคุณมีมีอย่างแน่มีมีมีข้าวเปียกอย่างมีอย่างไหนข้าวเปียกข้าวเปียกข้าวข้าวเปียกข้าวเปียกเส้นเนาะสองอย่างเนาะใส่ไข่กับบ่ใส่ไข่พร้อมแม่นบ่อ๋อนี่
โอ้สบายดีพี่โตโต้ เวียงจันทร์
โดยสบายดีสบายดีมื้อนี้มาฮอดห้างแล้วเด้อนี่เจ้าของห้างเพิ่นเป็น เอฟ ซี เนาะนี่นี่โอ้แต่ว่าเพิ่นวุ่นวายจังหน่อยโตโต้บ่อยากกวนเนาะให้เพิ่นให้เพิ่นเฮ็ดเรียกเพิ่นเพราะเพิ่นเพิ่นยุ่งต้องกินกาแฟพร้อมอ่าชานมอย่างประมาณนี้คุณเฮาเฮาน่าจะไปทางสร้างอยู่ลุมพุ่นก็ได้เนาะแล้วก็เพิ่นก็จะเอาลงไปเพิ่นจะเสิร์ฟเส้นนี้ลงไปห้านดังสุดเลยในหลวงพระบางเนาะมีสองฟากห้านเดียวกันกับปะสิงคนละห้านอ๋อห้านนี้ก็มี
อันนี้ท่านน้องสมศรี
อ่าแซ่บคือกันแซ่บคือกันมาห้านใดก็ได้แซ่บคือกันมีข้าวเปียกข้าวข้าวเปียกเส้นแล้วก็มีจับกล้วยมีสามีนมเบิ่งแต่คนนักท่องเที่ยวข้าวซอยพร้อมมีข้าวซอยพร้อมอืมคนวุ่นวายบุญแต่ละปีเป็นแบบนี้บ่เอ้ยวุ่นวายแนวนี้ตลอดเลยบ่หรือมื้อบ่แม่นมื้อบุญนี่บ่เป็นติมื้อมื้อธรรมดานะเป็นแนวนี้เลยบ่ป้าโธ่เอาเงินเอาไว้ใส่วะเบิ่งเลยเจ้ <laughs> ป้าสิงเงินเอาไว้ใส่วะเบิ่งเลยเจ้ใส่ของแขนเจ้เป็นบักใหญ่
เอาไว้ลากรถ
โอ้โหเขาลงไปสร้างลุ่มสร้างบ่อยากกวนเพิ่นไหม
กาแฟเราอยู่นู่นนี่หว่า
อืม
ไม่ได้ติดมา
ภาษานิยมนี่ห้านเพิ่นทุกคนต้องมากินดั้งเดิมอ่ากาแฟกาแฟดังกาแฟแดงโอเลี้ยงห้างกาแฟคูแท้หลวงพระบางประมาณนี้เนาะอ่าอ่ะบกวนเวลาเราลงไปลุมเนาะไปนั่งกินอยู่ลุมแคบน้ำน้ำอย่างเนาะอันนี้บ่แน่ใจตัวโตบ่แน่ใจว่าน้ำอย่างเนาะไปลงลุมไปไปลุมไปเฮาสั่งอยู่ลุมมื้อนี้เฮาสิขี่เรือพร้อมขี่เรือขี่เรือเรือสำราญใส่เอานี่บ่
ที่นี่ตัวมันออกกี่งาน
เออเดี๋ยวเฮาก็ลงทีมงานเขานั่งอยู่ลุมพี่
อ่าน้ำเลย
แล้วก็
บ่ขี้ไปยุดพูละ
พุ่นโอ้ยทางนั้นจะเป็นเรือท่องเที่ยวเบิดเลยเรียนกันเบื้องนั้น
เอาเสียงแม่นนี่ผู้เฒ่าผู้นาง
ฮะ
ผู้เฒ่าผู้นาง
ผู้เฒ่าผู้นาง
ผู้เฒ่าผู้นางนี่
ผู้เฒ่าผู้นาง
นี่เออนี่
โอ้นี่นี่ลุกไปเบิ้งลุกไปลุกไปลุกได้นอนแล้ววะ <laughs> หากระตื่นหากระตื่นมาใส่บาตร เฮามาเฮ็ดบุญอีหลีได้บ่ได้ว่ามาเที่ยวเด้อ ตั้งใจมาเฮ็ดบุญอีหลี มาฮอดสิบสอง สิบสองโมงเนี่ยกลางคืนแล้วก็มาพักผ่อนเลยเนาะนอน อันนี้
ผู้ใดเป็นเท่าล่ะ
ผู้เฒ่า
ผู้ใดเป็นเท่า
ตัวนี้ผู้นางแม่นบ่
อันนั้นอันนั้นมีห่ำนะผู้เท่านะ
ตัวไหนผู้เฒ่าตัวไหนผู้นาง ฮะ เลิศตัวไหนผู้เฒ่าผู้นาง อ่าตัวนี้ตัวนี้ผู้เฒ่า เป็นอย่างที่เอิ้นผู้เฒ่าวะ
นี่เนาะเออผู้เท่าผู้นางเนาะ
ผู้เฒ่าอันนี้ผู้นาง
ตีด้วยกันวะ
แล้วก็จะมีเหือเหือ มีชาวประมงหาปลา มีเหือสำราญไว้ขี่ไว้ลอง
เอาหัวไปทาง
อันนี้เขาเอิ้นน้ำน้ำอย่างน้ำคลองวะน้ำอย่างน้ำคาน
น้ำคาน
ตัวนี้น้ำคานบ่
เป็นบ่อน้ำคาน
น้ำคลองวะน้ำน้ำของ โอ้น้ำคลอง แล้วอีกฟากนึงจะเป็นน้ำคานมันมันคล้ายๆกันเนาะ อืมบรรยากาศโคตรดี อ่ะเดี๋ยวรออาหารเข้ามาเนาะ อันนี้เป็นแผนที่แผนที่ของอ่า อันนี้น้ำของบนเขาอยู่อยู่ใส่นี่เขียวๆนี่เนาะ นี่เขียวนี่ แล้วก็เป็นเส้นทางน้ำไหลมา โอ้ถือว่ากว้างใหญ่ไพศาลฮะ
มาฟังก่อนเนี่ย
ไม่ยังประวัติวะ เออประวัติประวัติ
ฟืนผู้หนึ่งซึ่งมีความทุกข์ยากเข็ญใจที่สุด โดยชายทุกข์ผู้นี้มีเมียผู้หนึ่ง และมีลูกสาวถึง สิบสอง คน ด้วยความทุกข์ยากลำบากชายผู้ตัดพื้นนั้นจึงได้นำเอาลูกของตนไปปะอยู่ในป่า ซึ่งนางทั้ง สิบสอง คนก็ได้อยู่ในป่า ในเวลานั้นก็ได้พบกับยักษ์ตัวหนึ่ง มีนามว่าสุนทรา ซึ่งนางยักษ์นี้ก็ได้มีลูกสาวคนหนึ่งชื่อว่า นางกังฮี นางยักษ์แม่ไม้ได้รับเอานาง สิบสอง ไปอยู่ในพระราชวัง เพื่อให้อยู่กินกับลูกสาวของตน นางทั้ง สิบสอง ก็ได้อยู่ในวังกับนางยักษ์แม่ไม้เป็นเวลาหลายปีจนใหญ่ขึ้นเป็นสาว
เอาเอาเขา เปียกเข้าเขาเปียกเส้นเขาซอยสามเลย
ข้าวเปียกข้าวเปียกข้าวซอย
มีมือหนึ่ง นางทั้ง สิบสอง คนก็พากันลักหนี นางยักษ์ก็ได้ติดตามไป เกือบจะเห็นพวกนางแล้ว
อ่ะเดี๋ยวจะตู้สิอธิบายฟังอีกรอบหนึ่งที่หลังซะเนาะเบิ่งอาหารก่อนซะเป็นแซ่บแฮง
แต่นางสิบสองก็ได้เข้าไปลี้อยู่ในถ้ำปากพญา
ข้าวซอย
ข้าวซอย
ข้าวซอยหลวงพระบาง
กับคนสวย ประจำห้าน
ไปไทยลิน
<laughs> ต้องกินคู่กับจับกล้วยเนาะ
แม่นเจ้าไหนกาแฟมา
จับกล้วยจับกล้วยเออ มันจะมาบ่ถึงเด้
กาแฟเช้าจ้า
ไอ้น้องเขาหิวข้าวแล้วแต่เมื่อคืนบ่เนาะ มาฮอดผู้ใดก็เมื่อย เมื่อยแฮง สั่งละหวานเรียบร้อยแล้วเนาะ ตัวสามจานเลยสามอย่างเลยหิวแฮง <laughs>
ยินดีต้อนรับ
เข้าในเปียกเออเจ้าของห้างพรินมา
ม่วนหลายม่วนหลาย
มาถามเพิ่นได้เรียบร้อยมีอย่างได้เพิ่นรุดแจกแถมตลอด
แจกแถมมีทุกอย่าง ตามใจลูกค้าเพอเพอฟรี
<laughs> เออ มือถือพี่กันถือใจ
แมน
เออ
ข้าวไหนเนี่ย
ของไอเลิศดิ
อืมเบิ่งเขาเปียกเข้าใส่ไข่บ่ทุกอันได้นี่ แต่แซ่บ
ในรอบเจ็ดชั่วโมง
วันนี้เพิ่นเพิ่นพากันตื่นหมกโป้งนี่ก็ยังกันตื่นมาแล้วนี่เดี๋ยวนี้นี่
แต่ปุ๊บ
เปียกข้าวใส่ไข่
เปียกเข้าใส่ไข่
อุ้ยเดี๋ยวนอนจะคนบอก
โตโต้กินสามเลยหิวแห้งเดี๋ยวนี้นะ
เขาบ่ได้นอนนะ นั่งแล้ว
ขอคุณว่าชินอนนี่โทรศัพท์นึงสิลงไปรับเลย
ค่ะค่ะ อันนี้ข้าวซอยพร้อมโตโต้อยาก นำเสนอหลายๆอย่างว่าห้ามเพิ่นมีอย่างแน่นะ เบิ่งผักเพิ่น สะระแหน่ อุ้ย มัดอันสิเด้ นี่
มาอย่างทำลาบอ่ะ
มันสิแล้วก็กัดกินสิเสียเวลามัดขนาดนี้นี่
ก็เปียกเข้าครับได้หรอ
<laughs> เอาใส่เลยนี่
ไมมินอ่ะ
<laughs> อันอยู่ไทยเพิ่นมาเพิ่นว่าบ่มีเด้บ่บ่ค่อยมีเด้ บ้านเราเอิ้นหอมลาบเนาะ อืม นะ อันนี้อันนี้อันผักน้ำเนาะ ผักน้ำหมักทั่วหมัก หมักนาวหมักเผ็ดหมักอย่างเนาะ โอ้โหทางนี้ตัดเอาสักเอาเฮ็ดเลย ข้าวเปียกข้าวอันดับแรกโตโต้สั่งมาสามอย่าง
กูบานะแต่เรา
ข้าวเปียกข้าว
กูเราว่าเมื่อเทวดากูหัวมันตุ้มไม่ตู้ไปเลยผมหัวตึง
ข้าวเปียกเส้นข้าวซอยมีหอมเจียวเนาะ ห้านประชานิยมอืม
ว่าเขาเขาซื้อเครื่องกัน
ไข่ลวก เจ้าของห้านเพิ่นเป็น เอฟ ซี พร้อมเด้ อืมไข่หมักเพชรซีอิ๊วลงไปอืม โคนบัดนี้ ว้าวว้าว โตโต้ปรุงแบบเดียวเบิ่เนาะ อร่อยแน่นอน ฮ้อนๆมามาละ ข้าวซอยข้าวซอย อืม ข้าวซอยเป็นอาหารเมืองเหนือ
มันยังไม่ปลุกมันบริยิน
มีน้ำหน้ามีเนี่ย
มันตั้งใจเฮ็ดบุญคือกัน
แบบนี้เนาะอืม
มันแบบมันแบบมันก็ตั้งใจเฮ็ดบุญเลยนี่ท้ายมือ
นี่ข้าวเปียก โตโต้จัดสามเลย
มือหนึ่งได้มือหนึ่งยังอยู่เด้ มือนี้ก็
ได้เนาะแบตเบิดยำไหนกะยำได้เลยเด้อต้องเอาของเมืองเหนือก่อน
หินเหิบ
ของเมืองเหนือต้นตำรับคือข้าวซอยแล้วก็เส้นข้าวซอยนี่เนาะ
แต่ว่าไก่ที่ได้มันไก่ของมันน้อยเดียวหนึ่ง
เฮ็ดเอง
ว่า
ห้านภาษานิยม
เออลง
เออไปเบิ้งล่ะ
มันมีทางด่วนโอ้ย
ไก่
ร้อยแปดล้าน
เท่าไหร่ไรหนึ่งอ่ะ
เออ
เออเอาล่ะเออเอาห้าไรก็ได้
อืม
ไก่ทางด่วนมันน้อยเดียวเนาะ
เอาสมพอคนมากินหลายเด้อทุกคนเด้อ
เออไก่แถวบ้านกุ้งเนี่ยขี่รถไปทาง
แซ่บ
ขายบ้านเนี่ย
ดี แถวหินเหิบนะบ่ฮอดซ้ำ
ก่อนเชิญน้อง อีกสถานีหนึ่ง
อืม
ก่อนเชิญน้องยัง
บ่ได้ไก่ไหนก็ต้องทางด่วน
ขาย
ถามแล้วไหม
ลงภูคำมาลงภูคำมา
อืม
ลงมันภูคำมา
ลงหินเนิบ
ลงโพนคำมา ไก่โพนคำอีกโอ้
ข้าวเปียก
มันจะไก่อะไรเลย
ไก่ทางด่วนเลยเนาะ
เส้น
บอ
แป๊บเดียว
เพิ่นเฮ็ดเองพร้อมเลย
ไก่ไก่ไก่แล้วไก่แล้ว โพนคำนี่ไก่แล้ว
แต่บางครั้งก็คนโลมาอยู่
ไทยพร้อมเพิ่มพลัง จักหน่วยนี่จักหน่วยสามหน่วยสี่หน่วยป่ะสองหน่วย สดเลยโอ้ต้องใส่พริกไทย พริกไทย ภาษานิยม
อ่า
ผลผลอืมมาเบิ่ง
อ่าตกดินเบิดมือเลยได้นี่แม่ ถึงว่าหกโมง
หูบเลยแบบนี้นะ
ดินเบิดมือเลย
อืม ไอ้มาต้องสั่งเนาะ ของเด็ดเพิ่นข้าวเปียกข้าว ข้าวซอย เปียกเส้น หลายอย่าง อืม บรรยากาศได้อีกที่น่ากิน ที่น่ากินกับบรรยากาศแบบ ห้างดั้งเดิมก็ได้หรือว่าที่น่าแบบบรรยากาศแคมน้ำ น้ำของก็ได้เนาะ
เช้าว่างห้าโมง
เด็กกับผู้เฒ่าผู้นางก็ได้
ห้าโมง
อืม
นะ อยากมาเบิ่งโมง
ข้าวซอยเป็นเอกลักษณ์เลยข้าวซอยนี่
ตกอีก
นี่อืม เดี๋ยวพา เอฟ ซี มาช่วงนี้มาเที่ยวเด้อทุกคนเด้อ แซ่บ มาแล้วมากินตอนเช้าๆมีแฮง
น้ำดื่มอะไรจ๊ะ
ได้บุญอิ่ม อิ่มบุญอิ่มเข้า อิ่มใจมาเฮ็ดบุญกะ ทุกคนมากะ ตั้งใจมาอีหลีด้วยใจอีหลีนะทุกคนเนาะ เบิ่งคือเจ้าของห้างตะวิง เจ้าของที่บอกไง
เอาเอาไปล้างรถเอาไปล้างรถ
เอาไปล้างล้างรถ เจ้าของแตนจะบอกไงขายข้าวเปียกขายมีอะไรเนาะ ตั้งใจเฮ็ดอย่างมันก็ได้อันนั้นแหละนะทุกคนเนาะ บ่ว่าเฮ็ดอย่างก็รวยได้เนาะ อืม เอกลักษณ์เพิ่น ผักหอมลาบแล้วเอาตอกมาสามต้นใส่ผัก หอมลาบ อืม อืม เข้ากัน โอ้ยเนื้อแตกเนื้อแตก อืม หาโอกาสแบบนี้ยาก ที่จะมาเจอ
เอาเอาเอาคำยังไงให้ปาโน่นะ
พระหลายๆองค์ พระหลายๆองค์มาเจอ ระดับผู้นำของเราพร้อมเด้อเพิ่นก็มาเฮ็ดบุญเนาะมาเอาบุญนำกัน โตโต้ก็โชคดีเนาะ ข้าวเปียกข้าวลูกหมูหลังจากเขากินแล้วไปใส่ต่อประสิง
ลอยน้ำไปลอยน้ำ
ลอยน้ำฮะไปเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนของเก็บเครื่องเก็บของโรงแรมก่อนแล้วก็เขาไปลอยน้ำกันลอยน้ำอย่างรอเบิ่งบรรยากาศในนี้มันลอยได้บ่มันจะบ่หนาวได้หนาวเบานั่น
สิแข่งกับโตโต้อันร้อยร้อยขับ
อืม ไว้แหละไผ่วัดฟังก่อนเอารถให้คันนึง
โอ้น้ำคือแดงเนาะมันเป็นแต่ลอยดิ
น้ำห้วยน้ำห้วยปลาสำหรับปาโน่
ลองเนื้อใส่ เราม่วง
ยังบ่จบคลิปง่ายๆ อี พี ต่อไปพาไปเที่ยวลองท่องเที่ยวในหลวงพระบางพาไปบุญประเพณีของการช่วงเฮืออ่าอาจจะมีแข่งเจ็ตสกีพร้อมแล้วก็ไปเบิ่งตลาดของหลวงพระบางอาหารหลักอาหารต้นตำรับของหลวงพระบางมีอย่างแน่แจ่วบองส้มหมูหนังยำไข่แทนโอ้หลายของแซ่บหลวงพระบางเนาะซื้อไปฝากพี่ฝากน้องฝากพ่อฝากแม่เนาะโอ้แซ่บแฮงแต่บ่เบิดดอกต้องสั่งมาให้ทุกคนเบิ่งว่ามันมีอย่างแน่เนาะอืมเรื่องอาจจะมีลองเฮือตัวประสิง
แม่น
มีลองเฮือพร้อมมีอะไรนำไปใหญ่ลองเฮือกินข้าวซุ้มแซวเบิ่งเขาช่วงเฮืออ่ะรอติดตาม อี พี ต่อไปเนาะว่า อี พี ต่อไปจะเป็น อี พี อย่างเนาะสำหรับ อี พี นี้ห้างประชานิยมห้างดังสุดของหลวงพระบางมาบ่ผิดหวังแน่นอนเนาะขอบใจ เอฟ ซี ทุกคนเข้ามารับชมใครมักอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องโต้ยกันเด้อถ้าอยากติดตามคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เจอกันแน่นอนเนาะอี พี หน้าสบายดีบ๊ายบายไปแล้ว